เดินช้าๆ ทรงตัวไม่ค่อยอยู่ไม่ใช่เรื่องปกติของผู้สูงอายุ อาจจะเป็นอาการบ่งบอกถึงสัญญาณเตือนความผิดปกติของสมองค่ะ อยากรู้ว่าเป็นอะไรกดเซฟคลิปนี้ไว้ก่อนได้เลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงเคยเห็นผู้สูงอายุเดินผิดปกติหรือว่าเดินไม่ได้ ส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังขารที่เสื่อมลงตามวัย แต่ในข้อเท็จจริงนั้นผู้สูงอายุบางคนเดินไม่ได้เนื่องจากเจ็บป่วยเป็นโรคที่ทำให้เดินไม่ได้ ซึ่งโรคหนึ่งที่พบได้บ่อย และสามารถรักษาให้กลับมาเดินได้ดีอีกครั้งนั่นก็คือโรคน้ำเกินในโพรงสมอง ภาวะน้ำคั่งในโพรงสมอง เป็นภาวะความผิดปกติทางสมองที่เกิดจากโพรงน้ำในสมองมีขนาดใหญ่ขึ้น การขยายตัวของโพรงน้ำไปกดเบียดเนื้อสมองทำให้สมองทำงานผิดปกติค่ะ ภาวะนี้เกิดขึ้นได้กับทุกวัยนะคะ แต่จะพบมากในผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งนอกจากเรื่องการเดินผิดปกติแล้ว ผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาสมองเสื่อม ญาติจะต้องสังเกตว่าคนไข้จะคิดช้า เฉื่อยชา ไม่ค่อยสนใจ รวมทั้งยังมีความจำที่แย่ลง จนกระทั่งผู้ป่วยเริ่มจะมีปัญหาปัสสาวะราดออกมาโดยไม่บอก หรือปัสสาวะราดออกมาแบบที่เข้าห้องน้ำไม่ทันค่ะ การรักษาโรคน้ำเกินในโพรงสมองแบ่งได้เป็น 2 ส่วนหลักๆนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีความเสี่ยงสูงในการผ่าตัด เมื่อมีการเจาะระบายน้ำในโพรงสมองแล้ว จะให้การรักษาด้วยการรับประทานยาลดการสร้างน้ำในโพรงสมอง ซึ่งผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงมักจะดีขึ้น การผ่าตัดวางสายหรือใส่อุปกรณ์ระบายน้ำจากโพรงน้ำในสมองลงมาสู่ช่องท้อง ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่มีบาดแผลเล็ก เกือบจะไม่มีการสูญเสียเลือด และใช้เวลาผ่าตัดน้อย ดังนั้นนะคะ จึงเป็นการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงต่ำ การรักษาด้วยการผ่าตัดนี้มักจะทำได้ก็ต่อเมื่อผู้ป่วยมีการตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาไม่ดีนัก หรือผู้ป่วยมีอาการรุนแรงตั้งแต่ตรวจพบ ซึ่งหลังจากผ่าตัดค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเดินนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยได้รับการรักษาล่าช้าก็จะส่งผลให้ภาวะนี้เป็นมากขึ้น จนผู้ป่วยเดินไม่ได้ สมองเสื่อมรุนแรงและต้องนอนติดเตียงในที่สุดค่ะ ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวแต่ภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองสามารถรักษาให้หายได้นะคะ เพียงแค่อาศัยคนใกล้ตัวหมั่นสังเกต หากพบว่ามีอาการนะคะ ให้รีบพาไปหาหมออย่างทันท่วงทีค่ะ ใครที่ต้องดูแลผู้สูงอายุอยู่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ